สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้สถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามนะครับพาทุกท่านมาสัมผัสกับบรรยากาศของนิคมอุตสาหกรรมบางพลีฮะอยู่จังหวัดสมุทรปราการครับบริเวณนี้เนี่ยนะครับที่เรามีความห่วงใยมากเนื่องจากณขณะนี้เองมีปัญหาเรื่องของอุทกภัยซึ่งส่งผลกระทบตั้งแต่จังหวัด ปทุมธานีนะอยุธยาไล่มาจนถึงบริเวณจุดนี้นะครับซึ่งขณะนี้เองเนี่ยทางภาครัฐเองเนี่ยจะมีการดำเนินการว่าในเรื่องของการกระจายน้ำออกมาในส่วนของภาคตะวันออกเรานะครับซึ่งตรงนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งที่ถือเป็นความเสี่ยงแล้วตอนที่เรามาเนี่ยเราเห็นแล้วนะครับว่าในการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยจังหวัดในสมุทรปราการเรานะได้มีการเตรียมความพร้อมหลากหลายเลยครับแล้วก็เท่าที่เราสัมผัสเห็นนะฮะเราจะเห็นว่าขณะนี้เองเนี่ยบุคลากรซึ่งเป็นประชาชนคนไทยรวมทั้งผู้ใช้แรงงานนี่นะกำลังที่จะมีการสลับกะเพราะเรามาตอนช่วงประมาณประมาณบ่ายสามโมงแล้วนะครับเรามีความเชื่อนะครับว่าขณะนี้เองมาตรการในการดูแลรักษาเกี่ยวเรื่องของการป้องกันอุทกภัยนะครับจังหวัดสมุทรปราการเราเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมไว้พอสมควรแล้วนะครับและสำคัญยิ่งคือในนิคมอุตสาหกรรมบางพลีเนี่ยมีโรงงานอุตสาหกรรมมากกว่าหลายร้อยโรงงานนะครับ พนักงานต่างๆที่อยู่ในการนิคมอุตสาหกรรมบางพลีเนี่ยหลายพันคนเลยนะฮะขณะนี้เองเนี่ยเรามีความเชื่อนะครับว่ามาตรการต่างๆตรงนี้จะสามารถที่จะดำเนินการเพื่อป้องกันปัญหาในเรื่องของอุทกภัยได้แล้วเราก็มีความเชื่อนะครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นตั้งแต่อยุธยานะครับนนทบุรีปทุมธานีนะคงไม่เกิดขึ้นแน่นอนกับจังหวัดสมุทรปราการเรานะครับขณะนี้เองเนี่ยเรามีความห่วงใยสำหรับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะของผู้ใช้แรงงานเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกภาคส่วนเนี่ยให้ความสำคัญกับภาคอุตสาหกรรมถ้าหากน้ำเกิดการท่วมในนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้เนี่ยนะครับจะส่งผลกระทบมโหฬารให้กับประเทศไทยของเราเลยนะแล้วก็เรามีความเชื่อนะครับจากสมุทรปราการเราได้จะมีการนิคมอีกหลายแห่งก็คือการนิคมอุตสาหกรรมบางปูด้วยซึ่งอาจจะนี่ไปไม่กี่กิโลเมตรนะครับแล้วก็ขณะนี้เองเนี่ยเรายืนถ่ายทำรายการอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางพลีและระหวังนะฮะว่าอย่างน้อยคือเราจะพยายามป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นให้กับการนิคมบางพลีเรามากที่สุดครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะเราจะไปดูบรรยากาศในการนิคมอุตสาหกรรมบางพลีทั้งหมดเลยนะฮะว่า วิธีการป้องกันดูแลรักษานั้นไม่ให้เกิดน้ำท่วมนั้นเราจะต้องทำกันยังไงครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ